สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ คาเฟ่แห่งนี้ก็อยู่ใกล้แนวถนนจากอำเภอตลิ่งชันมายังอำเภอนครชัยศรีนะครับ หรือที่เรียกว่าถนนบรมราชชนนีนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นการเดินทางขาออกจากกรุงเทพมหานครก็อยู่ทางฝั่งขวามือนะครับ จะต้องกลับรถแล้วเข้ามาในซอยนะ มาถึงแล้ว Bubble in the Forest ก็ที่เรามาก็เป็นระหว่างทางนะครับ เพราะว่าเราจะเดินทางไปที่จังหวัดเพชรบุรี ไหนๆเราก็เดินทางแล้วก็เมื่อมีแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็แวะสักหน่อยก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับ จุดเด่นของร้านนี้ก็จะเป็นแหล่งน้ำนะครับ ก็จะมีซุ้มต่างๆอยู่กลางน้ำเขาพยายามจำลองแบบมัลดีฟนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านใน ก็จุดทางเดินเนี่ยก็จะอยู่บนน้ำนะครับ อยู่ตรงกลางเนี่ยครับ แล้วก็จะมีซุ้มให้นั่งนะครับ บริเวณรอบๆเลย ก็จะอยู่ริมน้ำทั้งหมดนะครับ ซุ้มเนี่ย การทำซุ้มก็จะคลุมโทนด้วยสีเบจแบบนี้นะครับ สีไม้อ่อนๆแนวมินิมอลที่เขานิยมกันในขณะนี้ โต๊ะนั่งบริเวณกลางน้ำที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะนั่งได้เฉพาะเวลากลางคืนนะหรือช่วงเย็นๆพอเราเดินมาถึงตัวอาคารสูงตรงนี้นะครับ มีความสูงสองชั้น จุดนี้ก็จะเป็นที่นั่งกับพื้นนะครับ คลุมโทนด้วยสีน้ำตาลอ่อนและสีน้ำตาลเข้มนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูด้านบนชั้นสองกันดีกว่า เพราะว่ามันจะเห็นวิวในมุมสูงนะครับ เนี่ยครับมุมสูงทางด้านชั้นสองนะครับ ก็มีเปลให้นั่งเล่นด้วยนะครับ ด้านโน้นนะฮะสูงๆนะฮะ สุดท้ายแล้วก็ขอนั่งในบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นวิวรอบๆเลยนะครับ เห็นไหมครับวิวทางด้านบนก็จะเก็บบรรยากาศได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เมื่อมานั่งแล้วก็จะต้องสั่งอาหารเขาสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องดื่มแล้วก็ส้มตำนะครับ นี่ครับ ตกแต่งหลังคาแล้วก็หลอดไฟก็จะเป็นแนวนี้นะครับ บุด้วยไม้อัด โอ เอส บี ก็ตัวหลังคานั้นก็จะเป็นหลังคาแบบ single roof นะครับ สีเบจมาแล้วครับเครื่องดื่มของเราที่เราสั่งในวันนี้ก็จะมีหลากหลายนะครับ มีมันม่วง มีอัญชันมะนาวนะครับ มีมันม่วงโกโก้โอริโอนะครับ อันนี้คือส้มตำปูปลาร้าที่เราสั่งมาเป็นกับแกล้มกับเครื่องดื่มของเรา ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นอาคารที่เป็นห้องแอร์นะครับ หมายถึงด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนขวามือที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นระเบียงที่อยู่ข้างห้องแอร์นั่นเองนะ ก็หลักๆก็น่าจะเป็นบริเวณที่คนจะมานั่งตอนค่ำๆคืนๆนะครับ
หัวหน้าถ่ายวิดีโอ
ครับสำหรับวันนี้ก็ได้มาท่องเที่ยวในร้านคาเฟ่สไตล์มัลดีฟนะครับมัลดีฟเมืองไทยมัลดีฟนครปฐมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า